ยกหนักฮึบ อึบ แบกหนัก เสียสุขภาพ
ปวดหลัง
ให้รถเข็นจาก CS Solution ช่วยคุณ รถเข็นสี่ล้อพื้นเหล็ก แข็งแรง ทนทาน พับเก็บได้ รถเข็นสี่ล้อพื้นพลาสติก เบา แข็งแรง มือจับพับได้ รถเข็นสี่ล้อพื้นอลูมิเนียม ยืดขยายได้ พับเก็บสะดวก รถเข็นสองล้อแบบงานหนัก ปรับเป็นแบบสองล้อหรือสี่ล้อได้ รถเข็นสี่ล้อพื้นสแตนเลส ไม่เป็นสนิม พับเก็บง่าย รถเข็นสแตนเลสสองชั้นพร้อมตู้ยา ยี่สิบห้า ช่อง รถเข็นวัสดุทรงสูงที่เป็นแท่งหรือเป็นม้วน รถเข็นงานหนักอเนกประสงค์ พื้นเป็นไม้ มีแผงกั้นสี่ด้าน รถพ่วงล้อใหญ่ รับน้ำหนักได้มาก ลากคล่องมือ รถเข็นเบิกจ่ายใน store และคลังสินค้าแบบติดบันได รถเข็นสำนักงานแบบตัววีสำหรับวางแฟ้มเอกสาร รถเข็นผ้าเปียก โครงสร้างเป็นสแตนเลสกันสนิม รถเข็นผ้าแห้ง โครงเป็นสแตนเลสพร้อมถุงผ้า รถเข็นบริการ พร้อมลังพลาสติกสำหรับวางของ กล่องอะไหล่พลาสติก เพื่อเก็บวัสดุชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้เป็นระเบียบ dolly พร้อมถังกลม และ dolly สำหรับกล่องทรงเหลี่ยม รถเข็นช้อปปิ้ง มีหลายรูปแบบ เพื่อสะดวกกับการใช้งาน โต๊ะปรับระดับติดล้อแบบเท้าเหยียบ ช่วยผ่อนแรงในการยก รถยกลากพาเลทสำหรับใช้ในคลังสินค้า พาเลทเพื่อเก็บสินค้าและกระจายสินค้า รถเคลื่อนย้ายถังน้ำมัน ขนาดกระทัดรัด ใช้งานคล่อง เรื่องของรถเข็นยังไม่จบ CS Solution ยังมีรถเข็นอีกหลายประเภท ไว้คอยบริการท่าน ติดตามต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รถเข็นสแตนเลสเหล็ก ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ตู้เลื่อน ดอท คอม อีกคุณภาพและบริการที่เหนือกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สอง สอง ศูนย์ หก